คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอัน คิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอัน คิงนะครับมา คือ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับทุกคนแต่ผมจะมาทำเป็น ภาคพิเศษอีกแล้วกันนะครับก็คือ เราทำภารกิจไปก่อนหน้านี้ครับทุกคนคือ ภารกิจพิชิตแสนนั่นเองนะครับผมก็ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเราได้มา 104,000 นะครับแล้วก็จบด้วยมาจองเว1นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ผม มาทำก็คือภารกิจของเราสำเร็จแล้วไงแล้วก็เนี่ยมาเล่นเป็น ภาคพิเศษนะครับทุกคนคือผมมาเล่นต่อนะครับ104,000ผมมาเล่นต่อนะครับทุกคน เป็นถือว่าเป็นภาคพิเศษก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว ผมจะเล่นแบบเบ็ดสูงเลยทุกคนนะโอเคครับก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเราไปลุยภาคพิเศษ โอเคครับทุกคนมาอย่างที่บอกไปนะครับผมจะมาเล่นภาคพิเศษนั่นเองนะครับเล่น bet สูงสุดนะครับ 15,000 เอ้ย 1,500 นะครับทุกคน ก็ <laughs> ไม่แนะนำทุกคนไม่แนะนำให้เล่นตามอยู่นี้นะครับไม่ควรเล่นเด็ดขาดนะครับโอ้โหเรากำไรตั้ง100,000อ่ะ เฮ้ยคอม scatter เฮ้ย เอาดี เฮ้ยเอาดีเข้า scatter 1,500นะ bet สูงสุดเลยนะเว้ย เอาดีครับ มา ลุ้นกันทุกคน โอ้โหครั้งแรกกับผมเหมือนกันนะครับเนี่ย มาจอง เฮ้ยแต่มันไม่จ่ายเลยวะ เฮ้ย เอาดีเอาจริงดีไม่จ่ายเลยเหรอวะ โอเค ไหลไป ไหลไปโอเคได้อยู่ได้อยู่ครับ5 ขีดแถวแรกไม่ลงว่ะ โอ้ยสี่เหลี่ยม สวย โอ้โหตัวแพงด้วย 12,000ไหลไป ว่าไง โอ้โห2 จุดแถวแรกอ่ะ ไหลมา อีก 5,400โอ้ยจบรอบนี้คือได้แล้วเนี่ย สุดท้ายครับทุกคน โอ้มาอยู่ไหลอยู่2จุดไปเต็มแผงครับ 7,800 5ขีด5จุดไม่ใช่ขีด5จุดแถวและแถว3อ่ะ ทุกคนได้ 47,000 เว้ย 47,100 เข้า free spin bet 1,500 bet สูงสุดของมาจองแล้วนะครับเนี่ย เอ้ยปัดเศษไปสักหน่อยแล้วกันอ่ะ 40,000 ทุกคน 47,000 45,000 ทุกคน 45,000 เข้าใจไหม 45,000 ภาคพิเศษของเรา <laughs> เอ้ยพูดอะไรไม่ออกว่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะทุกคนเพิ่ง3 นาที2 นาทีครึ่งเอง โอ้โห ก็ถือว่าเป็นภาคพิเศษกันแล้วกันนะครับ <laughs> แบบ สุดๆ โอ้โห 140,000ทุกคน ผมว่า100,000ก็โอเคแล้วนะครับโอ้โห 140,000ปีใหม่นี้นะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเอาไปฉลองปีใหม่กัน โอเคครับทุกคนนะภาคพิเศษของเรานะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ หากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับ ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่ต้องการเข้ากลุ่มรถทานนะครับก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์แรกนะใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถทักมาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ แล้วก็ โอ้โหสุดๆไปเลยครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ